เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่เรากลับสู่ สามหกหนึ่งเก้า Studio ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Evil Within ครับผมใน อี พี ที่แปด Chapter ที่แปด ครับผม มา ก็ ต่อจากครั้งที่แล้วครับ ที่ไปเจอไอไอตู้เซฟนะผม ก็รู้สึกเราจะลงบันไดมาแล้วมันก็เข้า cutscene เลย เฮ้ย ตัดแต่จบ chapter เลยนะผมก็ลงมาในเหมืองเหรอวะ ใช่เหมืองอ่ะอ่า นั่นโอ้ยเฮียเอ้ย เปิดมาก็จะต้องลบเลยเนี่ย นะครับผม ก็สำหรับ <coughs> หนึ่งขอยิงกันให้จบก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน หนึ่งตัว มันเป็นตัวที่ฆ่ายากไงตัวนี้ต้องใช้สไนยิงนะครับผม สไนยิงนัดเดียวตายที่เหี้ยว่าวโอเค เก็บของ เศษ เศษเงินเศษอะไรที่เก็บหมดนะครับผม กระสุนเราพอมีอยู่นะ พอมีเยอะอยู่แหละ ไม่ได้พอมีเลย พอมีเยอะเลย ก็เหนื่อย ก็อะไรวะ ค้างคาว เอาให้หมดฮะ สู่สุคติ สู่สุคติเด้อ สู่สุคติ สู่สุคติ เออ ไป เกิดใหม่ซะไอ้เหี้ยจะจบจบ เกิดมาอย่ามีสองหัวแบบนี้นะ น่ากลัว มันกระสุนอะไรอ่ะ กระสุนปืนพก แต่กระสุนลูกซองผมไม่มีเลยนะ หมด หมดแบบหมดเลย นะผมก็ทางที่ท่านผู้ชมทราบแล้วกันครับว่า เอ่อ อ่า ตัวของเกมอะไรนะ <laughs> กูจะพูด เอาตัวของ เอ่อ Need for Speed Heat นะผมไม่ได้เล่นแล้วนะ ผมก็มาเป็นตัวของ อ่า Far Cry นะผม Far Cry ห้า นะครับผมก็จะพยายามเล่นให้นานที่สุดแล้วกันครับ เพราะว่าเล่นกับคุณกาโม่ด้วยนะผม ไม่ได้เล่นกับคุณเขาเรียกว่าเล่น เล่นเพราะคุณกาโม่ไม่เล่นกับคุณกาโม่ครับผม คุณกาโม่เขาอยากเล่นแล้วเขาก็ให้ผมเล่นนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลยจัดการนะผมเรียกร้องตามแฟนคลับมานะครับ ก็ติดตามกันนะครับ Far Cry จะลงอังคารกับพุธเลยนะครับเท่ากับว่าช่องเราเนี่ยก็จะมีคลิปลงแม่งแทบตลอดเลยนะผม จะมีอังคารกับพุธลง Far Cry แล้วก็ Evil Within ลงเสาร์อาทิตย์พฤหัสนะครับผมก็เรียกว่าจุใจครับผม จุใจกันเลยนะครับผม สนุกคนดูครับไม่สนุกกูนะครับผม สไนดีกว่า เออเนี่ยเห็นป่ะสไนนัดเดียวตายนะครับผม ไป ไปกันต่อ กระสุนลูกซอง โอเค สไนเข้าไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ อ๋อ โอเค เปิด อึ๊บ อือหือ เปิดไปเปิดไป ฮึบ ฮึบ เฮ้ยอะไรวะ รูปปั้นเหรอ <laughs> รูปปั้นเว้ย รูปปั้นก็มีกุญแจสิ ลุกมาอย่าลุกนะสองคนนี้กูกูกรี๊ดนะลุกก่อนนะตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรวะ โห มันต้องเผาเนาะคงไม่ลุกหรอก ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่คืออะไร โอ้ มีคนยิงอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็น กูเห็นไม่ค่อยชัดวิ่งก่อน อ่ะหลบก่อน มันน่าจะยิงกันเป็นเวฟๆเปล่า อ่ายิงกันเป็นเวฟอุ้ยธนูธนูฟรี ของฟรีมีในโลกอุ้ยเก็บไม่ถึงก็นึงนะ หลบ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  ใส่ลิง และอันนี้คือ เฮ้ยอย่าตกไอ้เหี้ยกลัวความสูง มันมีธนูอยู่ตรงเสาเนี่ยนิดนึงนะ เก็บไม่ได้เว้ยเก็บไม่ได้กูไปแล้วไปเลยเออโอ้ยเหี้ยเต็มเต็มเลยสี่ข้างถลอก อ่าเจ็บตัวอีกแล้ว นะครับผมโอ้ช่องแคบ ช่องแคบมะละกา อ่ะไป กูต้องกดด้วยเหรอกูจะกินน้ำ <laughs> แล้วก็ช่องเราก็อย่างที่แจ้งไปครับผมมันจะมีคลิปให้ดูเยอะขึ้นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ ดูแล้วก็เอื้อมไปกดให้หน่อยนิดนึงเป็นกำลังใจให้คนทำต่อ นี่คืออะไร อะไร ไม่เกี่ยวกูเนาะเทป ต้องฟังอะเนาะเผื่อมีคนดูบางส่วนเขาอยากดูในเรื่อง
Aberrant brainwave patterns observed in subjects number twenty-five and thirty-three, and now again in fifty-five. The one common factor is a case history of dissociative identity disorder. Previous experiments on the prefrontal cortex led to degradation
คือผมแปลไม่ออกนะเอาจริงๆ แล้ว
of sense of self,
ผมเป็นคนที่ไม่ ค่อยเก่งอังกฤษนะผมถ้า
but there were unanticipated results here.
ใครดูมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าไอ้ที่ผมทำเมื่อกี้ เอาเผื่อท่านผู้ชมบางส่วน
Suicidal thoughts of alternate personalities exhibited
จากเสพในเรื่องก็ให้ท่านเสพ
as attacks on the core personality.
นะผมมีความสุขก็ใครดูในเรื่องก็พิมพ์บอกกูด้วยแล้วกันเพราะกูไม่รู้
As self-consciousness waned,
ในเรื่องเกมนี้เลยนะผม
a sort of stasis was achieved.
รู้ว่าแน่ๆบอสต้องเป็นไอลูวิกแน่ๆเพราะว่าแม่งขี้โกงมากยิงแล้วมึงวาร์ปได้นี่
Like two creatures sewn together
ไม่ใช่เรื่องเลย
and forced to live as one, eternally hating the other. Delicious.
Delicious แปลว่าอร่อยไหมเหรอ Delicious อะไรอร่อยอ่ะมึงมึงพูดถึงข้าวเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะต้องไปทางนี้ก่อน กระสุนนี่กระสุนปืนพก อะไรอุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ เฮ้ย เตะได้ปะ อุ้ย คืออะไรอะเหมือนเด็กดอกใน The Forest เลย อืมอ้าวมันดิ มันมันกัดไหมอะ กัดปะ หนุ่มกัดปะหนุ่ม ไม่กัด ไม่กัดเอ้า เอ้าถ้าเหยียบก็ตายโอเค อันเนี้ย อ๋อมันทำให้น่ากลัวไม่กัดนี่กัดไหม ไม่กัด โถเอ้ยกูนึกว่าแบบ เนี่ยมันนะมึงแก้แค้นหน่อยสัตว์กูรู้ว่าโตไปพวกมึงจะเป็นตัวเหี้ยอะไรกัน ตอนนี้มึงอย่าเพิ่งโตแล้วกัน หมดไหมหมดเนาะ ไม่หมดไม่หมดเหยียบอีก เหยียบอีกเหยียบอีกเออ เออเว้ยโอเคเว้ยถ้าบอสเป็นตัวนี้กูโอเคนะ chapter เนี้ย บอสเป็นตัวนี้กูแบบกูจบเลยไม่เสื่อมศรัทธาไม่เออลูกตาคืออะไร กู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  กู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 ทำอะไรกูจะกูจะปล่อยตัวอุ้ย เด็กเหรอ โอ้โหแม่งกัดตีน นึกว่าไม่กัด ไอสัตว์เด็กกัดตีน <laughs> กูนึกว่าตัวใหญ่เห็นราขึ้น กูจะกัดไม่ค่อยแรงนะ กัดเลือดลดไปนิดเดียวเอง โอ้มึงจะเอาสุดไปไหนเนี่ยพอแล้วไอ้เหี้ยเออ โอ้โหน้ำ อืม ใส่ให้เรียบร้อยครับ ถ้าจะมีเรื่องขอหน้าไม้ธรรมดา มีไหมไม่มีด้วยถามจริง แป๊บหนึ่ง ต้องมีหน้าไม้ธรรมดา โอเค ขอหน้าไม้ธรรมดาครับ ไอ้เหี้ย น่ากลัวจริงๆเลยเนี่ยถ้ามีจระเข้นี่กูกรี๊ดเลยตรงเนี้ย นี่คือโอ้นี่คือกระสุน drop นี่เอง โอเคอ่ากระสุนปืนพกกูมีเต็มเลย ดีจริงๆ ถือหน้าไม้ต่อแม่งเท่ดีเหมือนมาล่าชาละวันเลย ชาละวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา อย่านะไอสัตว์ โอเคไม่มีกระโดดข้ามได้อู้เด็กดอกเหยียบเลยสัตว์มันนี่อุ้ยกระโดดได้ด้วยเฮ้ย หนูตายเด็กดอกแล้วก็หนูตายแล้วก็เด็กดอก อ้าวสวัสดีหนู อืมไม่ตายด้วย เหยียบแม่งเลยเหยียบให้จมดิน อ้าวที่นี่ไม่ตายเหรอ แต่ก็เผาแดกทั้งหมดนั่นแหละเออ drop light it hot อะไรวะ อยู่อาชีพเมนก็เด้ง โอ้เด็กดอกเอ้ยเหยียบแม่งเลย ไปเกิดใหม่เถอะลูกอย่าอยู่เลยชีวิตอย่างเงี้ยทรมาน ทรมานกูด้วยตอนมึงเป็นเด็กอ่ะมึงทรมานแต่ตอนมึงโตอ่ะมึงก็ทรมานกูดูแต่ละตัวโตมาไม่ดีอะไรดีๆสักอย่างเลย ปึ๊บดึบดึบ นั่นอะไรวะนั่นน่ะ ไม่ใช่บอสเนาะ ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวก่อนไปก่อนไปแสดงว่ามีให้ฟาร์มไม่ชอบเลยนะพูดถึงเกมเนี้ยเวลามีที่อะไรให้ฟาร์มไม่ค่อยอยากจะฟาร์มเลยเพราะว่ามันเหมือนจะต้องไปสู้บอสไอ้เหี้ยเหมือน อี พี ที่แล้วอะแจกชายลิงชิบหายเลยกูว่าแจกทำไมวะโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสู้เซฟแมนไอ้สัตว์พอๆกับไอ้เหี้ยเลยพอๆกับไอ้แม่แบ้เลยไอ้เหี้ย อ้อย สเปซ เคปโนตฮะตามนั้นครับพ่อไม่อ่านอยู่แล้ว เจ๊โดนอะไรอ่ะ โอ้โหเจ๊อย่าอยู่เลยไปเถอะ เออถือว่ากูสวดศพไปแล้วแล้วกัน อ่าหินน่าจะเปิดประตูบานนี้ครับผม Space to use คืออะไรอ่ะ มีให้เลือกสองฝั่งรอ ไอ้ที่นี่อะไรเหมือนภาษาไทยเลยไม่ใช่เนาะ อ่ะคือคือต้องใส่กูต้องใส่ด้านไหนอะ เดี๋ยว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  มันมันไม่มีเดี๋ยวตั้งกู อ้าวเฮียถอยไม่ได้ด้วย มันมีคำใบ้ไหมอะไอ้เฮียไอ้โน้ตเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีคำใบ้เลยเหรอ กูว่าใส่กูว่าไอ้เจเมื่อกี้ต้องใส่ผิดแล้วแม่งตายแน่เลย แล้วกูล่ะกูจะตามมึงไปไหมเนี่ยไอ้เจ เดี๋ยวผม อันนี้คือไอ้อ้วน นี่คือตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ โอเคกูเดาแล้วไอ้เจเมื่อกี้ใส่ผิดแล้วตายใช่ไหมเลือดเลยสาดกูว่าต้องเป็นอันนี้ เพราะอันนี้มันยังไม่มีเลือดถ้าถ้าจะมีเลือดก็ต้องเป็นเลือดกูแล้ว อ่า ไม่มีเลือดกูแสดงว่ากูเดินไปได้เนาะ โอเค โอ้หลักการคิดแบบที่คุณครูต้องภูมิใจตัวผมถ้าครูดูคลิปผมซึ่งผมบอกว่าครูจะไม่เจอช่องผมเพราะคำหยาบผมมากกว่าความภูมิ อืม ขอขอขอเป็นแฟตแล้วกันอะ อย่านะแฟตนะ กูแฟตนะกูบอกก่อน แฟตแบ็กกันนะไอ้สัตว์ ไอ้นั่นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ชื่ออะไรเลสลี่โอ อืม โรงพยาบาลอีกแล้ว โรงพยาบาลตอนแรกเลยนี่หว่า โอ้โหเฮียแต่ซาวแม่งหลอนจริง อืม ชิปกูก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว เริ่มกดวิ่งค้างไม่ได้แล้ว เฮ้ย หมอนี่หว่า ไอหมอ
Doc.
หมอ
Doc, what the hell is going on?
หมอคุณทำอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ
There's no time. I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
<laughs> กินน้ำบ่ที ไม่มีเวลา แล้ว ฉันจะหยุดเขา
Who? This Ruvik guy?
หยุดใครลูวิกเหรอ
Who the hell is he?
I'm sorry, I have to find this.
แล้วต้อง ทำอะไรอ่ะขอโทษที ฉันต้อง ทำ ต่อ
I can't help if you leave me in the dark, Doc.
ฉันช่วยนาย ได้แต่นายต้องบอกฉัน
And you need me to help.
ไม่งั้นฉันก็ช่วยนายไม่ได้
He... We...
เขา เรา
We're working on a method. How can I explain this?
ทำงานแบบจะพูดยังไงอะ
It's like linking brains together.
เราเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน
Sharing everything on an electrochemical level.
กูแปลไม่ ออกแล้ว
Emotion, memory, perception, everything.
ความทรงจำ
Directly.
ความรู้สึก emotion ความรู้สึก
It's unprecedented. The implications on psychology, on pharmaceuticals,
ทำด้วยเหมือนแบบวิทยาการ
on consciousness itself.
เอ่ อ กูก็แปลไม่ออกแล้วเนาะ
Are you serious?
ผมพูดจริงหรือเปล่า
It's a fucking nightmare.
แม่งโคตรเป็นฝันร้าย นะเนี่ย
Well, I didn't say it was perfect.
แต่มัน perfect
Especially not with such a
แต่มันไม่โอเค
unstable host.
ฉันก็หวังว่ามันจะไม่โอเค
Great. So your research partner is a psychopath.
ดีมากแล้ว เราจะหยุดมันยัง ไง
And we're all inside his head.
มันจะเข้าไปอยู่ใน
Not exactly, no.
โอ้ไม่มีอะไรนะ
All of us are contributing on some level.
เราแค่ต้องลองปรับระดับ ดู
But he's the only one with conscious influence.
แต่มีแค่เขาคนเดียวที่สามารถหยุดตัว เขาเองได้
You know how he thinks.
แล้วรู้ไหมว่าต้องทำยังไง
What does he want?
เขาต้องการอะไร
Well, it's just a theory, but
เขาต้องการ
I'd say he wants us dead.
เขาต้องการให้ทุกคนตาย ไอ้ลูวิกนะ เฮ้ย อ๋อ เชื่อมกันด้วยสมองเหรอ เหรอ
Doctor?
อ้าว หมอเอ้ย ไอ้หมอหาย spacebar อะไรได้กิน ขวดแก้วไม่เก็บอยู่แล้ว นี่บันทึก บันทึกอะไร บันทึกที่กูอ่านไม่ออกอีกแล้ว มันก็ไม่อ่านแค่นั้นเอง แล้วกูต้องไปไหนต่อ ทางนี้ นี่ไง ไปสิ หืม โอ้ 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 my god เย็ดเป็ด เย็ด เฮ้ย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  เออ กูคุมเองเนี่ย กูคุมเองแกกูอีกแล้ว เบาเบาโอ้โห ตัวเฮียอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร เอ้ย เฮ้ย ตัวคู่อะไรเนี่ย โอ้ย วิ่งอีกแล้ว วิ่งทุกคลิปเลย เอ้ย พอแล้วเว้ย อ้าว ไอสัตว์ทะลุประตูนี้ไม่ได้เหรอ ประตูอาคม อืม อ้าว ไอวิก ไอวิกมาได้ไงเนี่ย วิกเอ้ย อย่า อย่า ไอสัตว์ ฮะ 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 จบแล้ว <laughs> What กี่นาทีเองวะเนี่ย ยี่สิบนาทีได้มั้ง คลิปนี้ ฮะ คืออะไร เอ้ย ไอไอตัวเมื่อกี้คือตัวเหี้ยอะไร <laughs> อย่างแรกเลย มัน มันคือหมอเหรอ มันเหมือนหมอเลยเมื่อกี้เนี้ย ใช่หมอแปลงร่างก็วะ ไอ้เหี้ย ลูวิก แล้วลูวิกมันมาอยู่ที่ไอเนี้ย ที่ที่เราอยู่กับไอเจ๊พยาบาลน่ะ เท่ากับว่าแม่งไม่ได้ แม่งไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย สำหรับกู <laughs> โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวยังไงเราติดตาม อี พี หน้ากันก็ chapter แปด จบแล้วนะครับผมก็เป็นสัญญาณบอกว่า อี พี แปด จบแล้วเช่นกันนะครับ งงๆหน่อย อี พี นี้นะ เดี๋ยวเราลองดูว่า อี พี หน้าจะมีอะไรที่พอจะอธิบายเราได้บ้างนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สามหกหนึ่งเก้า Studio ด้วยนะครับ ใครอยากดู Evil Within ภาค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 สองเออภาคห้องภาค ภาคสองนะผมใครอยากดูภาคสองก็ไปติดตามที่ช่อง Room โฟร์เกาเหลาเลยนะผมดูที่หน้าช่องนะเป็นช่องพันธมิตรนะผมเข้าไปดูเลยนะผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เขาก็ยังไม่ได้ลง อี พี สามนะผมก็ไปกดดันเขาเยอะๆนะผมเขาลง อี พี หนึ่งกับสองกันแล้วนะผมก็ สำหรับช่องอื่นช่องพันธมิตรอื่นอย่างคุณไนท์ King of Israel นะผมช่อง ไฟ เอ็ม ก็ไปติดตามได้แล้วก็ช่องพันธมิตรใหญ่อย่างของเราอย่าง Empty Person ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย